สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู วิธีการเตรียมหน้างานนะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เตรียมหน้างานก่อนทำการฉาบปูนนะครับ เราจะเตรียมอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนทำการฉาบปูนนะครับ ระหว่างพวกมุมเสาหรือว่ามุมวงกบนะครับ เราก็ใส่ตะแกรงกรงไก่นะครับ อย่างที่ช่างแม็กกำลังทำตอนนี้นะครับนี่ ครับ ใส่เพื่ออะไรนะครับ ก็ใส่เพื่อ ไม่ให้เกิดการแตกร้าวนะครับ ตรง มุมหน้าต่างนะครับ ตรงมุมตรงนี้นะครับนี่ จะมีการแตกรอยเฉียงนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่ใส่ตะแกรงนะครับ ตัวระหว่างเสากับผนังก่ออิฐนี่ ถึงเราจะใส่โหนดกุ้งไปก็ไม่มีผลนะครับ โหนดกุ้งไม่ได้ทำให้ ระหว่างเสาและผนังก่ออิฐนั้นแตกร้าวนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ใส่กันไม่ให้ แตก มากจนเกินไปนะครับคำว่าแตกเนี่ยไม่ใช่แตกลายงานนะครับ มันจะแตกแยกระหว่างเสากับผนังก่ออิฐของเรานะครับ ตะแกรงกรงไก่เรามีขนาดที่ หกหุนนะครับ จะมีหกหุนแล้วก็หนึ่งนิ้วนะครับ หรือว่าหนึ่งเซนนะครับ เราก็ใช้ตะปูคอนกรีตนะครับในการตอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ ก่อนรดน้ำเราก็จับปุ่มก่อนเนาะ นี่ ปุ่มระดับในการฉาบนะครับ นี่เป็นการเตรียมหน้างานนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ตะแกรงเนี่ยมันจะร้าวเลยนะครับ ฉาบปูนผ่านไปไม่เกิน การันตีได้เลยครับ ไม่เกิน สี่ถึงเจ็ด วัน แตกแน่นอนนะครับ แล้วทำไมถึงเซาะร่องนะครับ เพราะเราก็เซาะร่อง เพื่อที่จะให้มันแตกในในร่องที่เราเซาะนะครับ มันห้ามไม่ได้นะครับ ห้ามที่จะไม่ให้ปูนฉาบนั้นแตกรอยต่อระหว่าง กำแพงผนังกับเสานะครับ มันแตกอยู่แล้วนะครับ พอเราวัดเสร็จแล้วครับ เราก็ใช้ลูกหมูนะครับในการตัด ตัดตะแกรงนะครับ หรือว่าใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ เราจะใส่ ทุกมุมนะครับสี่มุมนะครับ มุมบนสองมุมนะครับแล้วก็ด้านล่างอีกสองมุมนะครับสำหรับมุมหน้าต่างนะครับ นี่ นี่ช่างแม็กก็กำลังใส่นะ ใส่ตะแกรงแล้วก็ราดน้ำนะครับ ราดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ฉาบปูน สำหรับ ตัว อิฐแดงนะครับ นี่ก็เป็นการเตรียม หน้างานในการฉาบปูนนะครับ ก็ สเต็ปก็คล้ายๆกันหมดแหละครับ ก็นำไปปรับปรุงใช้ได้นะครับ แต่ที่สำคัญครับหมุดนะครับหมุดตัวนี้นะครับนี่ อย่าลืมครับ ฉาบโดยไม่มีหมุดไม่มีอะไรนี่ก็จะ ทำงานลำบากนะครับไม่ไม่รู้ว่า จะไปเอาลายตรงไหนนะครับ ตัวหมุดตัวนี้ก็จะ เสมอกับเสียมเสานะครับแล้วก็เสียมวงกบนะครับ จะอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเทคนิคดีๆเทคนิคง่ายๆสำหรับทีมงานเรานะครับ ส่วนพวกนี้นะครับเป็นหมุดที่จะฉาบนะครับ ด้านล่างเราก็จะใส่ตะแกรงเช่นกันนะครับ พวกนี้เป็นหมุดหมุดนะ หมุดหมุดสำหรับฉาบปูนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หลงลายในการปาดสามเหลี่ยมเนาะ เราจะใส่ ทุกต้นนะครับใส่เสาทุกต้นใส่ มุมประตูหน้าต่างทุกช่องนะครับก่อนทำการฉาบ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ อืม นี่ก็เป็นวิธีการ แต่งหน้างานนะครับในการที่จะฉาบปูนนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานทีมงานเราไว้ด้วยนะครับตอนนี้ช่างแม็กก็กำลังจะไล่ไป ทุกช่องทุกช่องครับทุกวงกบนะครับทั้งประตูทั้งหน้าต่างนะครับแล้วทั้งขอบเสานะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทีมงานเรานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเตรียมหน้างานนะครับ ก็ฝากผลงานเราไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ